ทำไมคุณจำชื่อเขาได้หมดเลย ไอ้นั่นชื่ออะไรไอ้นี่ชื่ออะไรข้างข้างกันอันนั้นอ่ะสิบหก ยี่สิบหก ตะวันโอ้โหตะวันหน้าตา เหมือนกับ เหมือนใครเนาะ เอาใครอยู่ อันนี้ Gen X นะครับ Gen X นะครับ Gen X นะครับสำหรับ พี เจ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อาจารย์ <laughs> สุดยอดสุดยอดตัวนุ้ยตัวนุ้ยเออป่ะเตรียมตัวแล้ว เอาละครับ มาดู แม่ถ้าจะเปลี่ยนชื่อเป็น Gen X คุณจะดีเนาะอ้าวเปลี่ยนเป็น Gen X นะครับ โอ้ วันนี้ พี เจ Gen X นะครับไม่ ชายโสด นำโดย น้องปิ่นนะครับน้องปิ่นวงเล็บออโต้ ฉายาของน้องปิ่นคือน้องปิ่นออโต้นะครับ ฉายาของ น้องเกดนะครับน้องเกดหัวฟู น้องเกดหัวฟูนะครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้
เก้าเก้า เก้าเก้า เก้า
Gen X นะครับ พีเจ
เก้าเก้าเก้า
Academy ชายโสด Gen X <laughs> โอเคครับ มาสู้กับชายแท้ <laughs> เรามีเรามีชายปลอมอยู่แค่สองคนนะครับ <laughs> ใครเอ่ยผู้รักษาประตูเนี่ย <laughs> Gen X อ้าว ไอ้พลอยใช่ไหมเนี่ย ไอ้พลอยเอาละครับ จุดประสงค์ของการแข่งขันคู่นี้นะครับ พี เจ Gen X มีความประสงค์ว่าแค่อยากยิงประตูเขาได้หนึ่งครั้งก็พอแล้ว <laughs> จะได้ยิงไหมลองดูนะครับพี่มาจะยิงไหมเอาละครับโอ้ยเสร็จแล้วลูกนี้ตาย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 นี่ผู้รักษาประตูชื่ออะไร เอ็มดูใช่ไหม ชื่ออะไร คิวคิวคิวโอเค นี่วางมาเจ้าแมทเจ้าแมทเป็นไง เฮ้ยเจ้าแมทสู้ได้โธ่สบายมากจับกางเกงเลยด้วย ไม่ทันจับกางเกงเลย เออเอาส่งกับหลังไป อ่านี่เราตั้งรับครับ สูตรตั้งรับครับของพีเจ ดึงบอลถอยหลังมาเอาเล่นได้โอ้โหน้องไอ้เก้าไม่ใช่เก้าเอ้ย <laughs> เกตนะครับเกตโทษที นี่โอ้พี่บายส่งไปด้านซ้ายสวยครับลูกนี้ได้บอลแล้วก็ค่อยดึงลำเลียงมาได้อยู่ที่หมายเลขหก แม่ยกไม่ขึ้นครับลูกนี้ ออกไปเป็นลูกทุ่มของพี่ไม้ มีลูกบอล ลูกลูกดีๆที่ใช้แข่งขันก็เอามาด้วยนะครับเพราะว่าหลายลูกมันจะ ค่อนข้างพังแล้วนะครับ ลูกนี้แหมไม่เป็นไรครับ ไอ้เบลเบลได้บอลมายังลูก โอเค ครับ เบลเบลเอาเอาเข้ามายังลูกลูกบอลที่ออกไปข้างนอกเมื่อกี้ เออ อ่าตั้ง สามารถโอ้โห โหดร้าย หอมแก้มเลยจะได้หาย <laughs> แม่ลูกนี้ตั้งกำแพงให้ดีตั้งกำแพงให้ดีเร็วเร็วตั้งกำแพงให้ดี เอาละ เธอไม่ตั้งกำแพงโดนยิงเลยนะโอ้จุดโทษเหรอครับ โอ้เป็นลูกจุดโทษเลยนะครับถ้าจุดโทษพวกเราต้องออกนอกเขตหมดเลยทุกคนเลยครับยกเว้นผู้รักษาประตูกับคนยิงนะครับ อ๋อจุดโทษ โหดร้ายทารุณ ใครจะยิงครับหมายเลข ไม่เหลือแล้วครับ บ๊อบครับแม่ น้องคิวไม่มีโอกาสสัมผัสบอลเลยไม่เป็นไรครับอ่ายังมีเวลาอีกประมาณ หกนาทีเจ็ดนาทีก็ยังสามารถแก้ประตูได้ เอาวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเร็ววิ่งหน่อยเร็ว อย่าทำตัวเหี่ยวพี่บอก เบลได้ไหมยังบอล ไม่เห็นเอาละเด้ออย่างนี้ แมทส่งมากับหลังอ้าวได้ ไม่แมทได้บอลอีกทีนึงแมทไปไหนพาไปเองเลยพาไปเองเลยไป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 แล้วครับแมทไปแล้วครับลุยแล้วครับแมทโอ้โห ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแมทคนเดียวเอาไม่ไหว สนามที่สองยังแข่งขันอยู่เนาะ อ้าวส่งกับหลังมาอยู่ที่น้องเอ่อ น้องพลอยน้องพลอยส่งเบาๆลูกนี้บอลมันเด้งอ่ะอย่าให้บอลมันเด้ง โอ้โหจับบอลได้ดีมากเลยครับหลุด <laughs> เมื่อวานนี้เห็นน้องเอิร์ธเล่นแล้วพัฒนาการสูงนะการจับบอลการดึงบอลดีมากแต่ว่าผู้หญิงเนาะวิ่งอาจจะไม่ทันผู้ชาย แต่ผู้ชายบางคนอย่างไอ้เจมส์ก็วิ่งไม่ทันผู้หญิงเลย <laughs> วิ่งไม่ทันผู้หญิงเอ้ย <laughs> เอาวิ่งออกมาวิ่งออกมาคิววิ่งออกมาเตะวิ่งออกมาเตะ เอาแล้วคิวเตะบอลยาวขึ้นไปมายาวจริงๆไม่ถึงครึ่งสนาม ไม่มีเพราะว่าเรา โค้ชเขาบอกว่าเราจะมาอัดอย่างเดียวเราจะไม่บุก เราจะเล่นเกมรับอย่างเดียวครับ รับอย่างไรเราถึงจะได้ประตู <laughs> เดี๋ยวให้ประตูขว้างบอลเข้าเลย ไอ้แมทไปคนเดียวไปไป ไปดิไม่ไปทำไมล่ะ ไปแล้วเกตไปเกตไปเกตเกตไปเกตลงไปขวาใครวะ ใครวะจีจัดจีจัดโอ้โห จีจัดทำไงโอ้ยตายแล้วหลงบอล เอาแล้วครับแมทแมทได้ไหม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 แมท แมทปล่อยขวาปล่อยขวาไปจีจัดส่งมาไงโอ้ย ลูกบอลมันเล็กเกินไปครับเตะไม่ถูก เอาเล่นต่อไปยังไม่ออกเล่นต่อไปดึงหางเกงเลย <laughs> เอาแล้วตายแล้วข้างหลังไม่มีแล้วตายแล้วข้างหลังหมดตัวเลยเร็ว เร็วพี่ไม้ดึงบอลมาลูกนี้พี่ไม้ออกขวาสวยครับไปเลยหก ยกเบาโอ้โหไปสิบแปด ยิงโอ้ เยี่ยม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 ปัดออกได้ครับ ไม่เสียประตูถือว่าสุดยอด <laughs> เอาเตะมุมเตะมุมของพี่ไม้ ยกบอลเข้าไปหน้าประตูเลยครับแมทได้บอลไปเองได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้โห โหดร้ายยิงผู้หญิง <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวบอลหมดเดี๋ยวหมดเวลา เออ เอาแมทได้บอลไปไง เร็วโอ้ เอาตั้งฟรีคิกขึ้นมาลูก พีเจได้บอลเอาใครจะเล่น เอาแล้วครับเล่นจะเล่นเร็วแล้วครับน้องปิน ปินได้บอลปินออโต้ ปินไหนอะปินออโต้ <laughs> ในช่วงนี้อากาศบ้านเราจะเป็นอย่างนี้นะครับมีทั้งร้อนมีทั้งฝน นะครับนี่ช่วงบ่ายๆอาจจะมีฝนตกไปอีกนะครับ อ้าวตอนนี้พิมาย Academy ยิงเลยนะครับแหมไปติดโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บน้องพลอย อ้าว ลูกนี้แม่ได้บอลแบทไปแล้วครับแบทยิงได้ไหมโอ้ ย แม่ เอาแล้วครับมีโอกาส ได้ยิงลูกโทษหรือเปล่า ได้ยิงลูก โอ้บนอะไรจิ๊ดจ้าทำหน้าแล้วสวยๆหน่อย ลองไปเปลี่ยนตะวันโอ้โหลูกนี้อันตราย มาดูที่ครับ หนึ่งลูกเท่านั้น ความประสงค์ต้องการเพียงหนึ่งลูกเท่านั้น <laughs> จะยิงโดยหมายเลขสิบน้องแมฟนะครับ เอาละครับ ผู้รักษาประตูของพิมายบอกเอ้ยปิดดีๆเว้ยปิดดีๆเว้ย เอาละครับ สาวหล่อยิงโอ้โห ไปทัดบอลเตะมุมครับเตะมุม เอาละครับเตะมุมอีกครั้งหนึ่งเอาลูกนี้เป็นไง ส่งได้ไหมส่งได้ไหมส่งไม่ได้ก็จะเสียบอลเอา ต่อไปต่อไปพิมาย Academy ได้บอลทางด้านกลับซ้ายไปแล้วครับพาบอลไปหลบไปได้หนึ่งคนยกมาตรงนี้เอา ลูกวิ่งโอ้ยวิ่งเข้าประตูเฉยเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แง่ทำไมไม่สไลด์เลยน้องปิ่น พรวดเลยพ่อฉันหมดแรงแล้ว หนูหมดแรงแล้วมาเปลี่ยนเดิม อ้าวเปลี่ยน ใครยังไม่ลงลกใครยังไม่ลงรีบลงเด้อโอ้แต่ว่าครึ่งหลังยังมีเด้อยังมีครึ่งหลังอีก เออเอาน้ำเฉยๆเอาเล่นต่อไปลูกเล่นต่อไป น้องพลอยใจสู้ดีเหลือเกินนะครับนี่ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความพยายามมากนะครับน้องพลอยน้องเนย น้องจิ๊ดจ๊าดพวกเนี้ยอ่าโอเคครับออกไป
บิวบิวบิว บอกว่าอย่าเล่นนั่งร้าน นั่งเฉยๆ
ตอนนี้ สนามที่หนึ่งนะครับกำลังแข่งขันกันระหว่างพิมาย Academy พบกับ พี เจ ชุด X นะครับ ยกบอลเข้ามา คู่ต่อไปนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไป หมดเวลาครึ่งแรกครับพักก่อน ในสนามที่หนึ่งคู่ต่อไปนะครับกลุ่ม C นะครับสาย C นะครับสิบสองปีเทศบาลสองพบกับ พี เจ Gen Y นะครับ พี เจ Gen Y โอ้โห พี เจ นี่หลายรุ่นนะครับส่งหลายรุ่นมากเลยส่วนสนามที่สองนะครับขณะนี้ เป็น บันขามกับ ดี ที เค ดี เค ที นะครับคู่ต่อไปจะเป็นสิบสี่ปี สิงห์ร้ายพระทองคำพบ ช้างบุญศึกนะครับนะครับ ในคู่ต่อไปสนามที่สองนะครับ สาย เอ ครับสิงห์ร้ายพระทองคำพบช้างบุญศึกนะครับเต็มตัวนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที นะครับนักกีฬาคนไหนลองเอ่อ กะเวลาเอานะครับว่าจะทานอาหารกลางวันตอนไหนนะครับ ถ้าถ้าจะแข่งแล้วยังไม่ควรทานอาหารกลางวัน นะครับ เดี๋ยวนักกีฬาจะจุกนะครับ พีเจชายโสด Gen X นะครับเนี่ย นะครับเห็นเด็กๆเขามีความสุขเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ที่ไหนก็มีฟุตบอลโอ้ทั่วประเทศไทยครับบูมมากครับฟุตบอลเด็กๆอายุตั้งแต่แปดปีนี่ เต็มไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสิบปีแปดปีนี่กำลังพิมพ์นิยมนะครับสิบปีสิบสองปี นะครับเราก็จัดเหมือนกันที่นี่นะครับ ลงจุดนู้นเด้อ นะหันไปดูหลังข้างๆส้วม โนนสูงแล้วก็มีโอกาสได้จัดขึ้นมาครับตอนนี้จัดในการฉลอง การเกษียณอายุของท่าน สุนทรญาติสันเทียนะครับ เอาละครับไอ้ลูกนี้เป็นไงยังไม่ออกครับ เล่นต่อไปครับเล่นต่อไป เอาละครับพิมายคาเดมี่ได้บอลหมายเลขสิบโอ้โหไปแล้วครับลูกนี้เดียวไหมเดียวไหม ยิงครับโอ้ ยังตัดได้โอ้น้องคิว สุดยอดสุดยอด
โอเคทักไลน์ผมมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงเข้าเอง เบอร์นี้เลยครับ ประชาชนเนาะ
เป็นลูกเตะมุมของพิมายคาเดมี่
พี่บอลบอลไปทางไหนพี่เดี๋ยวหาไม่เจอ ตรงรถนี่เนี่ย
ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนะครับหรือว่า ท่านที่กำลังเดินสัญจรไปมานะครับ พบเห็นลูกฟุตบอลที่ลอยข้ามออกไปที่ถนนนะครับ ลูกสีขาวเขียวนะครับขอความกรุณาท่านช่วยส่งให้หน่อยนะครับ หรือว่าจะฝากเด็กน้อยคนไหนมาให้ก็ได้จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ เมื่อกี้เด็กเราออกไปหาแล้วปรากฏว่าหาไม่เจอ นะครับช่วยหาให้หน่อยครับช่วยถ้าอยู่ใกล้ๆใครนะครับช่วยบอกเอ่อส่งให้เด็กน้อยให้ให้ดา ขอบพระคุณอย่างสูงครับ เอาละครับ โอ้ยสวยครับลูกนี้ปัดออกได้ครับน้องคิว สนามที่สองนะครับ สีส้มในเด็กหลังบุญใช่ไหม โอเค อ๋อยังยังยังอยู่ครึ่งหลังเนาะอาจารย์ ครับ ลูกนี้โอ้ยนี่เขาอุตส่าห์แปลผิดให้เราดูแล้ว เตะมุมครับเตะมุมเตะมุมของพิมายอะคาเดมี่ ไหวไหมแมทไหวไหมถ้าไม่ไหวยกมือขึ้น เอ่ออึดหน่อยแค่สิบนาทีลูก ไม่ได้เหนื่อยมากมายหรอกแต่ว่ามันอาจจะเพลียแดด อ้าวตั้งเตะขึ้นมาครับ
สวยนั่นแหละ
สนามที่สองครับ ขามสแกแสงชุด บี พบ ดี เค ที นะครับขณะนี้ทำการแข่งขันอยู่รุ่นสิบสองปีต่อไปจะเป็นรุ่นสิบสี่ปีครับสนามที่สองจะเป็น สาย เอ ระหว่าง สิงห์ร้ายพระทองคำพบช้างบุญศึกนะครับนักกีฬาเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ส่วนสนามที่หนึ่ง ขณะนี้เป็นการแข่งขันระหว่างพิมายอะคาเดมี่กับ นะ โอเค พิมายอะคาเดมี่พบกับ พี เจ Gen X นะครับ ในคู่ถัดไปครับสนามที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นรุ่นสิบสองปี เหมือนเดิมนะครับ สาย ซี ครับเทศบาลสองพบกับ พี เจ ชายโสด Gen Y นักกีฬาเตรียมตัวเลยนะครับ เอาไอ้ได้ไหมแม่ช้าไปนิดนึง ไหวไหมลูกคนไหนไม่ไหวเปลี่ยนตัวเลยลูกมันจะได้ เกมต่อเนื่องเลย เออ อ่าลูกนี้ ลูกนี้ส่งสวยครับแม่เอาพามาพามา เออ ได้ไหมเอาแล้วโดนหมายเลขสิบยิงแท้ๆเอา เอาขับหลังมา ยาวๆขึ้นมาอยู่ที่หมายเลขแปดของพี่ไม้ ไอ้แน่น้องพลอย เอาแล้วครับเจ้าจี๊ด ชื่ออะไรจี๊ดจ๊าดหรือเปล่าเอาแล้วครับไปแล้ว โอ้ไปไม่ได้ส่งกับหลังมาเอาส่งกับหลังแต่ไปเข้าเท้าของพี่ไม้เฉย เดาแล้วครับลูกนี้ได้ไหม อยู่ที่สิบสี่เจ้าน้อง เนยได้ไหมตรงนี้โอ้เจ้าเต่า แมทไม่ทัน เอาเปลี่ยนตัวเอาตะวันลงไปบ้าง กินน้ำลูกเดี๋ยวจิ๊บ จิ๊บหนึ่งจิ๊บหนึ่ง ในร่างกายมันเย็นลง แม่ยังไม่เป็นประตูครับอ้าวตั้งเตะขึ้นมาของ ชายโสด พี เอส เอ ชายโสด พี เจ ด้านหลังก็เก็บบอลยากหน่อย เข้าป่านะครับ <laughs> เอาละครับ เอาละครับจี๊ดจ๊าดวิ่งไปจี๊ดจ๊าดเลยครับ ไม่กล้าส่งครับโอ้ส่งครับให้จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดชื่อจี๊ดจ๊าดนี่ต้องเร็วอยู่แล้ว นี่ครับนี่ครับหลอกโอ้โหกล้าหลอกผู้ชายเต็มๆด้วย ไปแล้วเจ้าเอาแล้วครับเจ้า เจ้าเกตแหมเจ้าเกต ไม่ยอมลากบอลเจ้าเกต บอลอยู่ที่หมายเลขสิบของพิมาย เอาแล้วเอาละทีนี้ได้ไหมต้องปีนเตะออกไป พี่ไม้ทุ่มครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้โห ข้ามศีรษะของ ผู้รักษาประตูนะครับเจ้าคิว เข้าไป เอา คู่ต่อไปนะครับสิบสองปีเทศบาลสองพบ พี เจ เจน วาย และคู่ถัดไปนะครับนี่ผมจะประกาศสนามที่หนึ่งให้นะครับ รุ่นต่อไปต่อจากเทศบาลสองกับ พี เจ เจน วาย แล้วจะเป็นสิบสองปีโรงเรียนโคกเพชรพบกับ คักเนาะโคราช รุ่นจิตดีไซน์ สิบสองปีนะครับสิบสองปี ต่อจากนั้นจะเป็นรุ่นสิบสี่ปีนะครับ รุ่นสิบสี่ปีแล้วก็ อีกหลายคู่เตรียมไว้ <laughs> อ่าสำหรับสนามที่สองนะครับขณะนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง รุ่นสิบเอ็ดเอ่อรุ่นสิบสองปีเอ่อขามสแกแสงชุด บี พบกับ บี เค ที นะครับและคู่ต่อไปคู่ที่เจ็ดนะครับรุ่นสิบสี่ปีสิงห์ลายพระทองคำพบช้างบุญศึก และต่อจาก สิบสี่ปีสิงห์ลายพระทองคำกับช้างบุญศึกแล้วจะเป็นสิบสี่ปีจัดจ้านพบเด็กหลังบุญนะครับ โอ้โหยิงสวยครับหมายเลขสิบ อ่าโอเคครับ ลงบ่อยๆโลกมันจะได้ไม่เหนื่อย สำหรับคู่นี้ครับก็เจอกันบ่อยครับ เจอกันบ่อยเดี๋ยวก็ไปอุ่นเครื่องพิมายเดี๋ยวก็มาอุ่นเครื่องที่จุ้ยหัว <laughs> เราเจอกันบ่อยนะครับ รู้ทางกันดี ลูกนี้แม่เกือบเข้าประตูนะครับ อะไรนะ โอ้ยห่วงสวยก่อนน้องเนย จุ๊บ เอาได้ไหมอีกลูกหนึ่ง นี่แหละครับ พิมาย Academy นะครับคุณยิง ก็นำนำทีมงานจากพิมาย Academy มาโดยอาจารย์เอิร์ธนะครับซึ่ง เราได้รับเกียรติจากท่านบ่อยๆนะครับที่ชวนไปอุ่นเครื่องอยู่ที่ สนามหญ้าเทียมมีนาของพิมายนะครับ ก็เดินทางไปพบปะกันบ่อยๆนะครับเด็กๆก็จะรู้จักคุ้นเคยกันดีแต่เวลาแข่งก็ต้องแข่งให้มันสมเกียรตินะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา อ้าวเริ่มต่อเลยลูก เหลืออีกไม่กี่นาทีเราก็ต้องพยายามพยายามจนถึงนาทีสุดท้ายลูก ทอสองเตรียมตัวนะครับทอสองอยู่ไหนยกมือที่ครับ ใช่ไหม นั่นสีส้มใช่ไหมทอสอง ทอสองตรวจ เรียบร้อยนะ อ้าวนักกีฬาเข้าแถวในโลกเข้าแถวหน่อยค่ะเข้าแถวหน่อยครับสัมผัสมือกันนะโอเคครับ เอาทอสองมาเลยลูกทอสองมาเลยทอสองใน